ย่างเข้าสัปดาห์ที่ห้าหลังจากที่ข้าวคลุมหญ้าคลุมวัชพืชได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกษตรกรสามารถที่จะเริ่มเปลี่ยนจากเปียกไปแห้งครั้งที่สองได้เลย ก็คือปล่อยให้น้ำแห้งครับปล่อยให้น้ำแห้ง จนกระทั่งแตะผิวดินแล้วก็ปล่อยให้ดินแห้งจนกระทั่งต่ำกว่าผิวดินประมาณสัก สิบถึงสิบห้า เซน ค่อยเติมน้ำหว่านปุ๋ยและฉีดยา ครับนี่คือเทคนิคการทำนาเปียกสลับแห้ง ที่จะช่วยเกษตรกรนั้นประหยัดต้นทุนตั้งแต่เรื่องปุ๋ย ยาปราบศัตรูพืชประหยัดน้ำครับประหยัดน้ำประหยัดค่าใช้จ่ายในการสูบน้ำเข้านาและที่สำคัญเขาเป็นผลดีกับต้นข้าวของเรา ระบบรากเขาจะเดินดีระบบรากแตกดี ระบบรากเดินดีสมบูรณ์แข็งแรงก็จะทำให้ต้นข้าวนั้นแตกกอดี ลำต้นแข็งแรงใบแข็งแรงผลผลิตสูงครับ และนอกจากนี้ครับนอกจากนี้ยังเป็นผลดีต่อสิ่งแวดล้อม ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกโดยเฉพาะก๊าซมีเทน สาเหตุของโลกร้อน